สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ กับ Phim Channel วันนี้พิมพ์จะชวนเพื่อนๆนะคะ ชวนทุกคนเลยนะคะ ไปทานข้าวนอกบ้านกันค่ะ เอ๊ะจะเป็นที่ไหนนั่น มาดูกันค่ะ ตามมาเลยนะ มาถึงแล้วค่ะ สถานที่ที่เราจะไปกินข้าวกันนะคะ เด็กๆเล่นกัน เอ๊ะจะเป็นที่ไหนนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังบ้านพิมพ์เอง <laughs> ซีว่า say hello กันลูก ฮัลโหล คือวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ พิมพ์ก็เลยได้พาลูกออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็ทำอะไรกินนะคะ อัญญา ค่อยมึงชั่วหน่อย คือวันนี้อากาศประมาณ 10 องศา แต่ว่าแดดดีมาก แดดดีมากแล้วก็ไม่ค่อยมีลมสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีนะพัดพัดเพเยอะเพเยอะไปอยู่เนี่ย แต่ก็โอเคเนาะ อากาศค่อนข้างดีเลย ชอบมากเลยอะถ้าอากาศ คือถ้าเป็น summer time นะคะเพื่อนๆ คือพิมพ์กับครอบครัวเนี่ยจะอยู่หลังบ้านกันตลอดเลย แทบจะไม่ได้อยู่ในบ้านเลย เพราะว่า มันเนาะ คือได้รับวิตามินดีอ่ะ พิมพ์ชอบมากตรงนี้นะคะ คือวิตามินดีดีต่อร่างกายมากนะคะ เพื่อนๆต้องรับไปเยอะเนาะ แต่ที่ไทยก็วิตามินดีก็ดีอยู่แล้วค่ะ แต่ที่อังกฤษนี่แหละ มันไม่ค่อยจะมีแดดเท่าไหร่ พอมีแดดปุ๊บเราก็อยากจะออกกันอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า วันนี้พิมพ์ทำ อะไรนะคะ กุ้งแช่น้ำปลา นะคะ กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ ลงมือกินกันดีกว่า นานทีปีหนจะได้ออกมาทานข้าวนอกบ้านนะคะ <laughs> ส่วนหลังบ้านนี่แหละ ทานไปก็ดูลูกๆเล่นไป อยู่แต่ในบ้านมันก็เบื่อนะคะ ดูแต่การ์ตูนดูแต่หนังอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้จะไปไหนอะ ดีใจมากมีแดดมาอย่างเงี้ยลูกๆ เล่นตั้งแต่เช้าเนี่ยประมาณออกมาตั้งแต่ 11 โมงแล้วมั้ง นี่ก็จะบ่ายสอง บ่ายสองละ
ไม่บอก
พิมอยากให้ถึงหน้า summer จังเลย คือไม่ถึงกับ summer มากบางที summer มากมันร้อนนะคะ25องศานี่คือแทบจะไหม้นะเพราะว่าแดดที่เนี่ย เขาค่อนข้างจะแรง นะแต่ว่าถึง25องศาแต่ก็ ค่อนข้างจะร้อนแล้วก็ พิมพ์เนี่ยหน้าเนี่ยนะเป็นฝ้าเป็นกระเยอะมากเวลาหน้าร้อนเนี่ยกว่าจะลดลงได้ขนาดนี้ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ จริงๆแล้วประมาณสัก20องศานะ กำลังดี20องศามีลมน้อยๆนะคะ กำลังดีแหละชอบมาก แต่อยู่ที่ไทยนะก็จะหนาวๆหน่อย แต่อยู่นี่ แดดมันแห้ง แดดแห้ง แดดแรง ถ้าคุณไม่ทายนะโอ้นั่นแหละ ไม่เลย แต่แฟนพิมไม่เป็นนะ อาบแดดนี่ไม่ต้องทาอะไรหรอก สบาย แต่พิมไม่ได้เลยโอ้โห ผิวคนไทยอาจจะผิวบางนะคะ ก็เลยเป็นอะไรค่อนข้างจะง่าย รสเด็ดมากวันนี้ ใกล้วันแดงเดือดละ อยากกินรสจัดๆ
No, he bring my blanket there.
อ๋อ
I don't need a blanket.
อันไปเข้าไปไว้ข้างในค่ะลูก
Mommy, I need to put it on there.
Alright โอเค กุ้งตัวเล็ก พิมชอบกุ้งตัวเล็กเพราะว่ามันไม่คาวดี วันนี้ใส่พริกหลายเม็ด เผ็ด ลมอ่อนๆ ชื่นใจ เผ็ดจะใจ ให้ชั่ว กินอิ่มแล้วปากก็จะเบอร์เบอร์นิดนึง <laughs> เผ็ดเผ็ด เผ็ดจริงค่ะ นี่นะคะ วันแรก ของปีในการตากผ้าข้างนอก ยังไม่ได้ ตัดหญ้า หญ้าก็เลยค่อนข้างจะรกนิดนึงนะคะ ต้นไม้ตายละ เดี๋ยวรอให้มัน summer time ให้มันอุ่นๆกว่านี้หน่อยก็คงจะได้ ทำสวนดอกไม้ เอาดอกไม้มาปลูกอะไรเงี้ยค่ะ เด็กๆซีวาให้น้องกินด้วยลูก Say hello ก่อนค่ะ
Hello,
<laughs> อัญญา say hello ก่อนลูก Say hello. <laughs>
And I Peppa Pig.
ชื่ออะไรหนูชื่ออะไรครับลูก What's your name?
Zebra Henry Grady.
Yes, Zebra Harry Grady.
I'm not stay back, Mommy.
Okay, so what you say?
Robert and Coca and Bethany.
<laughs> Siva Grady. What about Harry?
No, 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 no.
อัญญา อัญญาล่ะลูก อัญญาอิซาเบลล่าค่ะ หนูชื่ออิซาเบลล่านะคะ อ้าวยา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  เอาแต่ใจมากมากเลย ใครเอาแต่ใจคะ วันนี้อากาศดีก็จะอยู่หลังบ้านทั้งวันเลย รับแดด โอเค เดี๋ยวก็จะ ไปที่ไหนดี ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ <laughs> แต่จะบอกเพื่อนๆว่ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเนาะ คอมเมนต์มานะคะ แล้วก็
I don't have a jelly.
บอก
I don't have a jelly.
อ๋อ you had you share อ๋อ good boy ลูก Good boy share my friend นะ <laughs> หนูกินให้หมดก่อนเถอะลูก อัญญา แดดแรง แดดแดดแดดแรงแต่ ไม่อุ่นมาก <laughs> ยังไง เอ๊ะ ยังไงแดดแรงแต่ไม่อุ่นมาก อะไรคะลูกกินนมไหมคะ โอเค เดี๋ยวจะพาลูกไปกินนมแล้วค่ะ <laughs> รู้สึกว่าเขาจะหิวแล้ว เดี๋ยวยังไงนะคะ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ดูคลิปวิดีโอของพิมพ์เนาะยังไง อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พิมพ์เนาะจะได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ โอเค So see you later นะคะ อัญญาซีวะมา say hello กับลูก see you later อย่างงี้ see you later
You like, want to have a jelly?
โอ้โห แอปเจอรี่เจอรี่ตกอะลูก <laughs> อัญญามา say bye bye กับลูก bye bye see you later
Baba on your head. Baba on your head.
What is it on your my head? อ๋อซิเลโยหมดสวยเลย
Baba in my head.
<laughs>
Baba in
Yes, I know it's Leo.
mom.
อัญญา
Baba and other top head. Baba and mommy head.
เอาละโอเค โอเค โอเค ไปแล้วลูกเราต้องไปแล้วเรื่อง say bye bye แล้วค่ะ bye bye see you later บูบู
Bye bye. Boo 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 boo.